พอเราไปอย่างเงี้ย มันก็จะย้อนกลับไปดูว่า เราเริ่มเห็นตัวเองมากขึ้น เห็นตัวเองมากขึ้นยังไงก็คือ โดยปกติธรรมดาของพวกเรา เราจะออกแก้ไขคนอื่น สังเกตไหม เวลามีอะไรข้างนอกเนี่ยจะวิ่งเข้าออกไปจัดการ โดยที่ไม่รู้ตัว มันไปแบบเนียนๆนะพอมีเรื่องอะไรปุ๊บเราต้องเสนอหน้าเข้าไป ทั้งที่เรื่องบางเรื่องไม่เกี่ยวอะไรกับเรา นี่คือความคุ้นชินที่มันส่งออกจน มันเป็นอัตโนมัติธรรมชาติของจิต เพราะอย่าลืมว่าทุกคนน่ะมันมีอัตตาตัวตน ความเก่งอ่ะมันพร้อมที่จะแสดง เราบังคับความเก่งตัวเองไม่ทัน มันก็จะออกมาแล้วเสนอหน้ามันก่อน ไปก่อนแล้วไม่รู้ฉันต้องมีส่วนร่วม มันเลยเกิดการคุ้นชินในการที่จะส่งออกเรื่อย ตอนนี้พอเราปฏิบัติมาระดับหนึ่งเนี่ย มันจะเริ่มเห็นแล้ว มันไปล้ำเส้นเรื่อยเลยนี่ว่าเนี่ยที่ผ่านมา มันก็จะกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นพออยู่กับตัวเองมากขึ้นเนี่ย มันจะเกิดสภาวะที่มาแก้ไขตัวเอง ตอนก่อนมันจะแก้ไขคนอื่น เห็นยังอ่ะลองดูแล้วมันจะมีเส้นแบ่งนะพอปฏิบัติถึงระดับเนี้ย มันจะเห็นแล้วเฮ้ยตอนก่อนเราวิ่งออกไปก่อน ออกไปก่อนโดยที่ไม่รู้ตัวน่ะ ทำด้วยความคุ้นชินโดยอัตโนมัติ แต่ตอนนี้พอปฏิบัติในระยะหนึ่งเนี่ยก็หลายปีแล้วเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันมีเขตแดนมันอยู่ มันก็จะกลับมาแก้ไขที่ตัวเอง ถามว่าไอ้ตรงเนี้ยการที่จะมาอยู่กับตัวเองเนี่ย ได้มากได้น้อยที่ขึ้นอยู่กับการ ที่เราฝึกมา อย่างที่เมื่อวานพูดให้ฟังว่า ทุกวันนี้ เรามองเห็นจิตของเรา ที่มันเพ่นพ่านออกไปข้างนอก แล้วเรามันทันจิตมันเพ่นพ่านไหม แล้วผลตอบรับที่จิตมันเพ่นพ่านเนี่ย มันนำทุกข์ให้เรา ก็แสดงว่าเวลาที่เราเห็นจิตมันเพ่นพ่านเนี่ย มันไปรับโดยไม่รู้ ไปรับไม่รู้เมื่อไหร่กลับมาทุกข์ที่เรา แต่ถ้ามันออกไปรับ มันรู้ มันจะไม่ทุกข์ ย้อน ถ้าออกไปแล้วมันทุกข์แสดงว่าออกไปไม่รู้ ไม่รู้ด้วยว่าออกไป ทุกข์ไปช้าทุกข์เรียบร้อยแล้ว จึงจะมารู้ว่าอ้าวเฮ้ยล้ำไปแล้ว ใช่ไหมลองดูที่จริงไหม แต่ถ้ารู้มันจะไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปพออะไรเกิดขึ้นเนี่ย ถ้ากระทบแล้วมันทุกข์แสดงว่าที่กระทบเราไม่รู้ ถ้ารู้เราจะไม่ทุกข์ เห็นไหมพอเราไปกระทบเนี่ยพอเราไม่รู้เราเลยทุกข์ ก็การปฏิบัติธรรมเพื่อไม่ให้ทุกข์ไม่ใช่เหรอ ถ้าเรารู้แล้วเราจะไม่ทุกข์แสดงว่าที่เราไปกระทบเราไม่รู้เราเลยทุกข์ มันเลยกลายเป็นว่าที่บอกว่าจิตเราเหมือนลิง เราก็วิ่งไปกับมัน ลิงมันก็เพ่นพ่านไป จนในที่สุดเนี่ยลิงมันส่งจิตออกข้างนอก ไปเจออะไรก็ตามจนในที่สุดเนี่ย มันเจอเยอะๆเข้าลิงมันก็จะเบื่อ ตอนนี้เราเห็นลิงมันเบื่อ อีกขั้นหนึ่งคือเราอ่ะต้องมา จัดการ ให้มันเบื่อลิงให้ได้ เพราะนี่คือต้นเหตุ ไม่งั้นเราจะคอยตามลิงเบื่ออยู่ตลอด ทำยังไงให้มันเบื่อลิง เนี่ยก็ต้องรู้เท่าทันมันว่ามันออกไปแล้วมันทุกข์ แสดงว่าที่ออกไปไม่รู้ ไม่เท่าทัน ใช่ไหมคนโบราณเขายังบอกรู้เท่าก็เอาทัน แสดงว่ารู้เท่าเอาทันก็ไม่ทุกข์ สิ่งที่ออกไปรู้ไม่เท่าเอาไม่ทันทุกข์เลย เพราะฉะนั้นก็จะเห็นเลยเนี่ยมันก็จะเป็นข้อสอบให้กับเรา เราก็จะเริ่มมาแก้ที่เรามากขึ้น อันนี้คือตัวผลลัพธ์ว่าทุกวันนี้ เวลามันมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยเรายังออกไปแก้ไขคนอื่น หรือเรากลับมาแก้ไขที่เรา มากกว่า เพราะนั้นนี่เป็นตัวสอบเลยว่าเฮ้ยถ้าเรามาอยู่กับตัวเราเองแล้วเราแก้ไขที่เรา มีอะไรเกิดขึ้นเราไม่ค่อยออกไปแก้คนอื่น อันนี้แสดงว่าเราเริ่มพัฒนาขึ้น เริ่มเห็นเขตแดนนะ มันเหมือนทหารชายแดนเปรียบเทียบทางโลกทหารชายแดนถ้าฝั่งนู้นยังไม่ยิงอันนี้ก็เฉย อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม การต่างคนต่างคุม เพราะมันรู้แล้วถ้ายิงไปมันก็ยิงกลับมาทุกแน่นอน ตอนนี้จะได้หลับไม่ได้หลับอะไรเนี้ย ตอนนี้มันก็รอว่าเนี่ย รอจังหวะ ถ้าใครเปิดก่อนงานงอกทันที อันนี้ที่ผ่านมา เขาเปิดหรือเราเปิด ที่เราเจอใครก็ตาม เราเป็นคนเปิดหรือเขาเปิด มันก็จะเห็นเลย เนี่ยมันก็จะเป็นตัวแล้วว่าที่ผ่านมาเราเอาธรรมะใช้กับโลกได้จริงไม่จริง หรือสมัยก่อนที่ชอบใช้เผือกเรื่องคนอื่นนะทุกวันนี้ยังเผือกมากหรือเผือกน้อยหรือตอนนี้กลายเป็นมันไปแล้ว ไม่ใช่เผือก เห็นไหมมันก็จะเบาลงไปเรื่อยๆนี่มันก็กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เป็นผู้ดูได้มากขึ้นไม่ได้เป็นผู้เล่น ไม่ได้เป็นผู้กำกับเหมือนเดิม นะสมัยก่อน เราไม่ได้เป็นผู้ดูเลย เราจะออกไปเล่น เล่นไม่พอด้วยกำกับอีกต่างหาก ใช่ไหมเนี่ย เล่นไม่พอนะ ออกไปกำกับ นัยยะสำคัญก็คือตอนนี้ลองย้อนกลับ คือในแต่ละช่วงเนี่ยลองมา อาตมาว่าใช้คำว่าประเมินผลตัวเอง ว่าตอนนี้เราเป็นยังไงสภาวะจิตเราเป็นยังไงเรายัง ทุกข์ลดลง ที่มันลดลงเพราะเราทำอะไร ที่มันยังทุกข์ เราไปทำอะไร คือบางทีมันต้องมา อะไรสมัยก่อนก็เวลาเราทำเลข มันต้องมีสตพใช่ไหมต้องพิสูจน์ไอ้นี้ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันก็ต้องมาพิสูจน์ทราบตัวเองว่าเอ๊ะขณะนี้ มันเกิดอะไรขึ้นจริง แล้วเราไปถึงขั้นไหน ตัวนี้ตัวสำคัญมาก สบายขึ้นกว่าเดิมไหม หรือกระวนกระวายมากกว่าเก่า เห็นไหมแต่ละคนก็ต้อง ไปหาจุด ตัวเองให้เจอ ถ้ามันยังยุ่งเหยิงอยู่ยังทุกข์อยู่แสดงว่านั่นแหละเริ่มล้ำเส้นไปเรื่อยแล้ว เริ่มมีอะไรที่ทำให้เรา ขุ่นข้องหมองใจ แล้วบางทีทำแบบ ไม่มีตัวเราอยู่ตรงนั้นก็ได้ แล้วเราจะเห็นอะไรบางอย่างว่า มีเราไม่มีเรามันก็เป็นอย่างนี้ บางเรื่องไม่ได้สำคัญว่าเราจะมีเลย ไม่มีเราก็เป็นได้ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีเราไปคาดคะเนเกินหรือ ไปคิด วางแผนเกินเหตุ เคยเห็นมีบางคนเนี่ยที่วางแผนชีวิตว่าเฮ้ยเดี๋ยวตายนะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ คำถามถามว่าไม่ว่าคุณจะทำพินัยกรรมอะไรไว้ก็ตาม สุดท้ายคุณตายไปนะมันเป็นตามที่คุณทำไหม ไม่เป็น แม้แต่คุณเข้าโรงพยาบาลไม่ต่อท่อต่อก๊อกไม่ปั๊มไม่อะไรก็แล้วแต่เขียนไปลายลักษณ์อักษร สุดท้ายพอจริงๆอ่ะ มันก็ไม่เป็นตามนั้น เราไม่ต้องแคร์เลยว่าเฮ้ยมันจะทำตามที่เราเขียน เราเห็นมาทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อพุทธทาสกันเหมือนกัน ไม่ต้องเอาเราไปโรงพยาบาล พอหลวงพ่อพุทธทาสสิ้นขึ้นฮอมาโรงพยาบาล แล้วก็มรณภาพตั้งกันอยู่ที่วัดแล้ว หลวงพ่อคูณ นั่นคือถ้ากรรมการไม่แข็ง คนที่รับงานต่อไม่แข็ง ก็ไม่ได้มาอยู่แก่ สาเหตุที่ดึงออกมาจากวัด ก็เพื่อไม่ให้เขา สร้างกรรมเพิ่ม เพราะถ้าอยู่วัดที่อยู่วัดบ้านไร่เนี่ยไม่รอด แรงซึ้งเลย เอาท่านเอาคนตายขายคนเป็น เป็นลักษณะนั้นเพราะท่านรู้ ท่านก็เลยบอก สั่งให้คนนี้ไว้กำชับเลยเอามาขอนแก่นห้ามมือชี เนี่ยมันก็จะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราคาดคะเนหรือเราคาดหวังไว้ ทำเป็นพินัยกรรมอะไรก็ตามตายไปแล้วหมดสิทธิ์ คิดว่ามันจะเป็นตามที่เราต้องการ สรุปแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน หวังก็ไม่ได้ อะไรก็ต้องเกิด ก็ทำไว้มันก็ดีไง เรื่องยุ่งเหยิงก็น้อยลง อย่างไม่ทำพินัยกรรมเนี่ยเวลา พอจบไปแล้วเนี่ย เดือด คือหลายๆเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะพระอยู่ในโยมก็เป็น พระจะมากกว่าโยม คือโยมเนี่ยจะแค่เครือญาติแต่พระเนี่ยมันมีลูกศิษย์ ก็จะเยอะ หลายความเห็น ยกตัวอย่างให้ฟังอย่าง พ่อปู่ ตอนก่อนเนี่ยท่านมีเงินของมูลนิธิ บริจาค50 ล้าน มูลนิธิชื่อหลวงมูลนิธิหลวงพ่อโป่ง เงินก็เข้ามาเพื่อบริหารจัดการวัด สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนั้นเนี่ย มันเป็นงานพระป่าตลาดนาบุญงานประจำปีของท่าน ที่ว่าเปิดร้านแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยก็จะมีคนเอาอาหารติดนะเปิดโรงทานให้ทานฟรีทานเสร็จทอดผ้าป่า ประจำปีเป็นอย่างนั้น400-500 ล้าน มาเปิดร้านเนี่ยกินฟรีเนี่ย วันเดียว แล้วก็เสร็จแล้วก็ทอดผ้าป่า วันนั้นเนี่ย คือตอนหลวงพ่ออยู่เนี่ยเราจะมีหน้าที่ในการรวบรวม ในพระป่าตรงนี้ วิธีการจัดการคือเราก็ไม่ได้นับเงิน เราให้เจ้าของพุ่มเนี่ย นับแล้วก็เขียน จำนวนยอดใส่ถุง แล้วก็มาใส่กล่องใส่ลังแล้วเราก็เขียนลงสมุด ว่า เจ้าของเจ้าภาพพระป่ากองนี้เท่าไหร่ เราเขียนใบโมทนาให้เข้าไปเราก็ไม่นับเงิน ครบเสร็จร้อยโลกรวมยอดเสร็จเราก็สมุดบัญชีเนี่ยกับกล่องเงินเนี่ยถวายพ่อ พ่อก็ให้ธนาคาร ทุกทีก็ไปถวายเสร็จแล้วก็ลง แจ้งว่าหลวงพ่อยอดเท่านี้นะ เราก็ลง วันนั้นหลวงพ่อ เฮ้ยอาจารย์เพิ่งลง เราก็ทำไมวันนี้หลวงพ่อไม่ให้เราลงว่าให้อยู่ เราก็ไม่รู้เหตุว่าเฮ้ยทำไมหลวงพ่อไม่ให้ลงให้อยู่ สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคณะโยม อบต.นายกกรรมการกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนี้ ชาวบ้านในหมู่บ้านขึ้นมา คน ขึ้นมากราบหลวงพ่อ แล้วก็พูดกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อ พวกคณะผมเนี่ย จะมาดูแลมูลนิธิให้หลวงพ่อ ดูแลมูลนิธิให้หลวงพ่อโอ้หลวงพ่อโปรดท่านว่าไงนะ ก็ดูกันให้ดีนะ ก็ดูกันให้ดี แต่เราจะไม่อยู่ เราจะเข้าป่าไม่ต้องมาตามเราก็ดูแลมูลนิธิกันให้ดีแล้ว ทั้งหมดกราบแล้วลงหมด โอ้หลวงพ่อตามไม่ดู พอพวกนั้นลงไปหมดเรียบร้อย ท่านพูดกับเรา เดี๋ยวเราจะใช้ให้หมด เหลือไว้200เหลือไว้2 ล้าน ไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟวัด50 ล้านท่านใช้อยู่อาทิตย์เดียวหมด แจกสร้างโรงพยาบาลทำโรงเรียนห้องประชุมแจกจุยหมด50 ล้านอาทิตย์เดียวหมด เหลือ2 ล้าน พอท่านมรณภาพเหลือ2 ล้านจริงๆ นี่มันทำให้เห็นอะไรบางอย่างว่า ถ้าจะจัดการอะไร จัดการตอนมีชีวิต หลังสิ้นชีวิตไปมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิด เพราะนั้นไม่ต้องหวังเลย ไม่ต้องไปคาดคะเนว่ามันจะเป็นตามที่เราต้องการ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ทำให้ตอนที่มีชีวิตเนี่ยไม่ต้องไปหวัง ทำไปก่อน ไม่ลดความเพียรก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วไม่ต้องไป ไม่งั้นน่ะเราจะมากังวลเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะรอดเมื่อไหร่จะถึง เราก็วิ่งไล่เป้าหมาย แทนที่จะอยู่สบาย มันเลยกลายเป็นรอให้สบายเมื่อถึงปลายทาง ซึ่งตอนนี้ มันสบายนะก็อยู่ให้มันสบาย ทำอย่างพระพุทธเจ้าไงพระองค์ก็ยังไม่ปรินิพพานพระองค์ก็เสวยวิมุตติสุขตอนนี้สุขไหมก็เสวยไปก่อน มันยังไม่สุขยั่งยืนก็สุขตรงนี้ไปก่อน ดีฝ่าไหม เอาน้ำบ่อนี้ก่อนไม่ต้องหวังน้ำบ่อหน้า ตอนนี้สุขสบายยังสบาย ทำไงไม่สบายทำให้มันสบาย ส่วนใหญ่เราจะไปรอข้างหน้า ก็เหมือนบางคนโอ้เดี๋ยวแกก็ค่อยๆวัด แกเข้าไหวไหมล่ะก็ไม่รอ มีโอกาสเข้าก็เข้า เนี่ยวันนี้ทำได้ทำแล้วมัน ไม่ทุกข์ก็อยู่ตรงเนี้ย เอาให้มันไม่ทุกข์ แล้วก็คอย เช็คลิสต์ตัวเอง ตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้เราพัฒนาขึ้น ส่วนใหญ่เราทำเราไม่ค่อยเช็คไงว่าณปัจจุบันเนี่ย เป็นยังไงไม่ค่อยได้ตรวจสอบ ลองดูดิลองตรวจสอบสบายไหมสบาย อยู่ได้ไหมอยู่ได้ คือไม่ต้องหวังนะบอก อะไรที่ยังไม่เกิดก็ยังไม่ต้องไปวุ่นวาย หยุดแล้วก็อยู่กับปัจจุบันดูดิ ว่าอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้ทุกข์แล้วลองดูดิอะไรที่มันทำให้เราทุกข์ณปัจจุบัน แก้ไขบริหาร มันจะช่วยได้ แต่ถ้าทำเงี้ย ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์มันเหมือนโซ่ที่ต่อเป็น ห่วง สูงพอไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ ก็จะเห็นความยาวของโซ่มากขึ้น ไม่ทุกข์ติดต่อ จะเรียกอะไรก็เรื่องเขา ไม่งั้นเราก็ติดตัวหนังสือ เพราะปฏิบัติธรรมเนี่ย เป้าหมายก็คือ ทำให้จิตมันพ้นทุกข์ ที่เราทำเนี่ยเราพัฒนาจิต ถามว่าตอนนี้ ทวนว่าจิตมันพัฒนาถึงไหนแล้ว อยู่สบายอย่างอยู่สบายแล้ว ทำไมสบายสบายเพราะอะไร ทำไมทุกข์ทำอะไรมา แก้เรื่องเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีเครื่องอยู่หรือมีบ้านเฉพาะคน ที่บางคนก็ใช้คำว่าพาใจกลับบ้านนั่นแหละถามว่าตอนนี้ อยู่แล้วมันมั่นคงหรือยังแค่นั้นเอง หรือหลวงพ่อชาใช้คำว่าบ้านที่แท้จริงณปัจจุบันเนี่ยเราได้บ้านขนาดนี้ถามว่ามันอยู่แล้วมั่นคงยัง ไม่ถ้ายังไม่มั่นคงก็ ซ่อมแซมบริหารจัดการ แล้วตรงไหนที่มันทำให้เราอยู่ไม่สบายก็แก้ไข บ้านเราอยู่ไม่สบายเราก็แก้ไข ใจเราอยู่ไม่สบายก็แก้ไข ตอบรับกัน คุณนอนไม่สบายบางคนเอานอนทางนี้ไม่สบายเอาเดี๋ยวเปลี่ยนมุมเตียง ย้ายทิศ เตียง ก็บางทีมันก็ช่วยได้ บางคนเอานอนแล้วมันไม่สบาย มันไม่ถูกกับธาตุขันธ์ของตัวเอง พอเปลี่ยนมุมเตียง ที่บ้านตัวเองนะไม่ใช่ที่นี่นะ ไปเปลี่ยนเฉพาะของตัวเอง เอ้ยนอนเอาหัวแม่นี้เอาเป็นไงเอานอนดีไหม นอนงี้ไม่ดีเปลี่ยนทิศ ย้ายทิศ จะได้มุม ที่ถูกจริตของเรา และไอ้ความเชื่อเก่าๆที่บอกว่า นอนหันหัวไปทิศตะวันตกอ่ะไม่ดี ใช่ไหม คือคำโบราณเขาเชื่อว่าการที่เอาหัวไปทิศตะวันตก มันคือไว้สำหรับศพคนที่ตายเขาจะหัว เวลาเขาตั้งศพ จะหัวไปทิศตะวันตก เนี่ยที่เรานอนที่โน่น เราก็หันหัวไปทิศตะวันตก แต่เรานอนสบายของเรา เราหันไปทิศอื่นแล้วเราก็ มันนอนแล้วมันไม่สบาย แล้วมันก็แปลกไงเพราะ คือเคยนอนหลายแบบแล้ว สมัยตอนอยู่ชุมพรก็เหมือนกัน หันไปทิศอื่นเฮ้ยมันนอนไม่สบายไม่สนิท พอหันทิศตะวันตกนะ สนิทเลย เอาจริงๆเล็กเล็กน้อยๆลองไปเปลี่ยนบางทีมันก็ช่วยได้ เนี่ยไปปรับ กายไม่สบายก็ปรับกายจิตไม่สบาย ไม่ได้ผิดพลาด คือทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับ ใจ รอบตัวเราด้วย มันไม่ได้เสมอไปอย่างที่เขาเชื่อกันนะ อย่างยกตัวอย่างเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเงี้ย ทิศที่ก็ลองไปดูได้ เนี่ยจริงคือถ้านั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หน้าเราหันไปทางทิศตะวันออกแล้วเรานั่งสมาธิ จิตมันจะสงบได้ไว ทางวิทยาศาสตร์ก็คือทางทิศตะวันออกมันมีสนามแม่เหล็ก ที่มันจะดึงดูดพลังงาน จะทำให้เกิดความสงบได้ไว ส่วนใหญ่อะเวลาเราไปนั่งสมาธิ เราจะหันหน้าไปที่ตะวันออก เพราะว่าพระพุทธรูปจะหันทางทิศตะวัน เราโดนบังคับต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกโดยธรรมชาติ เพราะวัดส่วนใหญ่ก็จะหันพระพุทธรูปไปที่ตะวันออก ใช่ เหนือ เนี่ยเอาลองดูได้คือพวกนี้พิสูจน์ทราบได้ นะไม่ได้ให้เชื่อทั้งหมด ออกอยู่ทางนี้ นี่หันพุทธรูปหันไปทางทิศเหนือ คือพวกนี้มันก็เป็นตัวช่วย ใครนั่งสมาธิก็ลองดู ใช่ไหม สรุปแล้วก็คือ ทุกกายปรับกายทุกจิตปรับจิตแค่นั้น ปรับให้มันสบาย นั่นแหละออกไปแล้วทุกข์ก็แสดงออกไม่รู้ ถ้ารู้แล้วไม่ทุกข์ อย่างนี้มันจะทันไหม มันคุ้นชินจริงๆเนี่ย แล้วมันไหลไปโดนอัตโนมัติอ่ะ อย่างเมื่อเช้าเนี้ย จริงๆมันเป็นการสร้างอย่างนี้เลยนะ เราก็พูดธรรมดา เราบอกไม่มีภาพยนตร์จริงๆไม่ใช่เราคนเดียวที่ชอบ อันนั้นก็โกย คือบางเรื่องบางอย่างเนี่ยมัน คือทั้งหมดมันมีที่มา คือสมัยเด็กๆอ่ะไอ้ที่ มันชอบด้วยความจำยอม สมัยก่อนเนี่ยเนื้อมันจะแพง หนังเนี่ยมันจะถูกที่สุด และที่ถูกมากกว่าหนังก็คือ มาเหยียบย่ำ ขาไก่ขา โอ้ เห็นไหมมันมีที่มาที่ไป อ่ะมีคำถามไหมเอ่ย ก็มีเรื่องตลกตรงที่ว่า บางที เขาก็ไม่รู้เรา อยู่ที่นู่นน่ะ ก็อยู่ตั้งกี่ปีเลย ไอ้เจ้าแอดอ่ะ มันไปรู้ข่าวยังไงไม่รู้ มันบอกว่าเราไม่กินปลา มันก็เลยไม่เคยทำปลาให้กับเรา มันบอกเราไม่ชอบปลา ใครมันไปได้ข้อมูลยังไง แล้วก็บอกเฮ้ยเราคนแม่กลองอะตัวปลาเนี่ยเรา ไม่เหลือหรอกมีกินยันหัว มันบอกเราไม่ชอบปลา แล้ววันนั้นเราบอก ก็เห็นเขานั่งปลาเผา ทำไมเห็นเคนให้เราบ้าง ก็อาจารย์ไม่ชอบปลา เอ้ามึงไปเอาข้อมูลยังไง นอกจากแอดไม่ชอบก็ไม่ถวายแล้วแอดยังมาน้อย ขำเนี่ย คือบางทีมันก็ไอ้พวกนี้มันก็ตลกดีนะแต่เราก็มองขำๆเฮ้ยเราไม่เคยนั่นเลยนะเพราะเราอยู่แม่กลองเนี่ยเราปลาทุกชนิดอ่ะ ไปรู้จากไหนว่าเราไม่ชอบปลา เขาก็จินตนาการเอง เนี่ยบางทีบางเรื่องใช่ไหม มันมีเส้นข้างบาง มันก็พร้อมที่จะออก แต่ถามว่าเวลาเจอเรื่องพวกนี้ถ้าเรามองขำๆมันก็กลายเป็นเรื่องโจ๊กเลย ก็ไม่ได้เครียดไง แต่วันรุ่งขึ้นก็ เผามาให้เลยตัวใหญ่ อาจารย์เอาให้หมดตัวเลยนะมีตัวหนึ่ง มีคำถามไหม
ไม่มี
ที่ถาม เป็นภาพเล็ก อยากรู้ว่าภาพที่เห็นเนี่ยเข้าใจ คลาดเคลื่อนตรงไหนหรือเปล่า ความหมายเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้รักษา ก็คือ แค่หยุดสร้างเรื่องร้าย ดังนั้น เรื่องร้ายเนี่ยมีไว้